สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เต็นท์บอยรถบ้านเพชรบุรี เคยสงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าเต็นท์เวลาที่เราเห็นขายรถกันเยอะๆเนี่ยเขามีวิธีการเลือกซื้อรถเข้าเต็นท์ยังไง วันนี้ลุงเลยพามาพูดคุยกับพี่ฟิล์ม ซึ่งเป็นคนรับซื้อรถเข้าเต็นท์ว่ามีวิธีการเลือกซื้อรถเข้าเต็นท์อย่างไร เพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับใช้เวลาที่เราจะหาเลือกซื้อรถมือสองมาใช้งานครับ สวัสดีครับพี่ฟิล์ม
ครับ สวัสดีครับพี่นุครับ
ธรรมดาโดยปกติเนี่ยพี่ฟิล์มเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรับซื้อรถเข้าเนี่ยเยอะไหมพี่
ครับ เดือนหนึ่งที่ร้านเราบอยรถบ้านนะครับ รับซื้อรถเข้าประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คันต่อเดือน
ทุกรุ่น
ทุกเดือน
ทุกยี่ห้อ
ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ทุกปี ทุกสี ทุกไซส์ ตั้งแต่ไซส์ระดับปี สองพัน ปีเก่ากว่านั้นเป็นกระบะเป็นเก๋งนะครับ ถ้าสภาพได้นะครับหรือถึงปีปัจจุบันปี สองห้าหกห้า
ครับ
พี่บอยรับซื้อทุกรุ่นเลย
ซื้อทุกรุ่นเลย
ถูกต้องครับ
ครับ รับซื้อรถขนาดเนี้ย จริงๆแล้วพี่ฟิล์มทำมากี่ปีแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการรับซื้อรถเข้า
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอยมาเข้าสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว
ครับผม
ก็อยู่ตรงนี้มาโดยตลอด แสดงว่าอย่างเงี้ย รถเนี่ยผ่านมือมากกว่าพันกว่าคันนะ เกือบเกือบสองพันคันได้ไหมเนี่ย
ปีละเกือบพันคัน
ปีละเกือบพันคัน โอ้โห
สิบปีละที่ผมที่ผมอยู่กับพี่บอยมา
ได้ โอ้โหอ่า ถ้างั้น อยากจะขอให้แนะนำเป็นวิทยาทานหน่อยว่า เต็นท์เวลาเอารถเข้าเต็นท์อ่ะ
เราจะมีทีมงานนะครับ ทีมงานอย่างเช่นออกไปดูรถนะครับตามพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ ทั่วประเทศเลยเหรอ
ทั่วประเทศ อย่างเช่น
อ่า
ล่าสุดก็ส่งไปซื้อที่ขอนแก่นมา ส่งไปซื้อที่ทางภาคอีสาน ทางภาคเหนือ หรือ
อืม
ทางภาคใต้ทางสุราษฎร์ก็วิ่งไปเอามานะครับ
อืม
พี่บอยจะมีการโทร confirm ก่อน แล้วก็ส่งทีมงานวิ่งไปแต่เช้า ไปตรวจสอบสภาพรถหน้างานจริงๆนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งขนาดไซส์ สามถึงสี่ แสนเนี่ย พี่บอยแกจะเน้นเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างนะครับ
ก็คือเก๋งเล็กป่ะ
ใช่ เก๋งเล็กกระบะแคปอะไรพวกนี้นะครับ
เช่น แจ๊ส วีออสยาริส
แจ๊สวีออสยาริสนะครับ
อามิล่า
สวิฟ
อ่ามาร์ท
อะไรพวกนี้ ใช่
อ่า แอสทาร์
ถูกต้องครับ
มิลาสอ่าโอเคอันนี้คือเก๋งเล็ก
ถูกต้องครับพี่นุ เราทำความเข้าใจก่อนว่ารถบ้านคืออะไร
อ่า
รถบ้านคือรถที่เราซื้อจากลูกค้าโดยตรงนะครับเรามีการเจอกันเหมือนผมเจอพี่นุอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะ เรามีการถามว่า เอ้ยพี่นุซื้อรถที่ไหนมาโชว์รูมไหนใช้มาได้กี่ปีแล้ว
ครับ
เลขไมล์ตอนนี้เท่าไหร่ เรามีการเดินดูสภาพก่อนว่า รถของพี่นุเนี่ยทำสีมาบ้างหรือยัง หรือมีการเฉี่ยวชนมาบ้างไหม
ที่คุณอยากได้รถบ้านนะเพราะว่าอย่างหนึ่งคุณอยากทราบประวัติที่แท้จริงถูกต้องไหม
ถูกต้อง
พี่ฟิล์ม
ครับพี่นุ
ติ้งต่าง ผมจะขายรถคันนี้
ครับ
เนี่ย พี่ฟิล์มมีวิธีดูยังไงบ้าง สอนดูนิดนึงครับ
ได้ครับพี่นุ คือเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราซื้อรถคันหนึ่ง ทางทีมงานเราจะดูอะไรบ้างนะครับ เราดูโครงสร้าง
ใช่
โครงสร้างหมายถึง รอยอาร์คนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ
ครับ ดูยังไงพี่รอยอาร์ค
ดูยังไงเดี๋ยวเรามาพามาชมเราดูนะครับ เราดูตะเข็บฝาโปรงนะฮะถ้าถ้าเป็นของเดิมเนี่ยตะเข็บจะมีความยืดหยุ่นเวลาเอาเล็บจิกเข้าไปเนี่ย
มันคือซิลิโคนถูกไหม
มันจะ ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วเราดูที่รอยตรงพวกกลมๆพวกนี้นะฮะเนี่ย
เบี้ยวไหม
ใช่ถ้ารถมีคัสซีมีการ
อ่า
ทำมาตกแต่งหรือมีการเคาะมานะครับ
ครับ
เวลาเราเอามือไปหมุนๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะบาดนิ้ว
อ่า
แต่ถ้ามันถูกสร้างมารอบเดียวจากศูนย์
ครับ
โชว์รูมเนี่ยรอบเดียวในห้องเขาเนี่ย มันจะเท่ากันเลยเห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็หัวน็อตต่างๆเนี่ยเราดูได้เลยหัวน็อตจุดสำคัญจะมีตรงฝากระโปรงนะครับมีตรงบังโคลนหน้า
ครับ
นะครับจะมีตรงนี้ตรงนี้ ฝากระโปรงมีตรงนี้แล้วก็ดูจากคานหน้า
ครับ อืม
ว่าน็อตเนี่ยมีไขไหมอะไรไหมแล้วก็ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีรอยแต้มสีที่ห้องเครื่องอยู่แล้ว
ครับ อ่าเขาจะ mark มาว่าเขาเช็คแล้ว
ถูกต้องอันนี้เราคือช่วงหน้านะ
ครับแล้ว
ช่วงท้ายก็จะดูอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วพวกสติ๊กเกอร์พวกนี้อ่ะ
ติ๊กเกอร์พวกนี้จริงๆแล้วมันมันสามารถแกะได้แกะแล้วมาติดใหม่ได้
แกะแล้วมาติดใหม่ได้
ใช่ครับ
โอเคแต่ว่าถ้าอย่างในรถเก่าก็ยังพอได้อยู่ถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ
นะ
เราดูง่ายๆเลยคือเราดูองค์รวมครับพี่องค์รวมครับพี่นุว่า หนึ่งถ้ารถมีการทำสีมาหรือว่ามีการถอดมาเนี่ยอย่างแรกเลยคือน็อตต้องไข
ครับ
เราต้องดูสีก่อนว่ามันเท่ากันไหมเสมอกันไหมตั้งแต่หน้าหน้ารถยันท้ายรถ
ครับ อืม
เพราะว่าหนึ่งอุณหภูมิการอบในห้องอบทำรถจากศูนย์ป้ายแดงเนี่ย อุณหภูมิมันเป๊ะเลย
มันเท่ากันหมด
มันเท่ากันหมดแต่ว่าถ้าเรามาทำข้างนอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นการทำใหม่ทีละชิ้นนึกออกไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนื้อสีมันจะแตกต่างกัน
ถูก ครับ
ใช่แล้วก็ เรามาดูด้านข้างไหมอันนี้ด้านหน้าเรารู้แล้วว่าเบื้องต้นเราดูยังไง
อ่ะได้ ครับ
ก่อนที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูด้านข้างรถนะครับว่าเราดูกันยังไงบ้างนะครับหนึ่งเราดู
ครับ
ที่น็อตตรงด้านด้านบังโคลนหน้าซ้ายเนี่ยนะฮะเราจะเห็นอยู่ว่ามันจะมีตัวน็อตยึดระหว่าง
ครับ
บังโคลนกับตัวรถเห็นไหมฮะ
ประตู นี่เอาอันอันนี้ใช่ไหมที่พูดถึงเนี่ยห้ามปิดประตูนะเดี๋ยวหนีบมือผมโอเค
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องถ้าเราอยากรู้ว่ารถมีการแกะด้านหน้ามาไหมให้เราสังเกตน็อตตัวนี้เป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาจะถอดชิ้นนี้ทำสีน็อตตัวนี้จะต้องถูกไข
อ่า
นะครับแล้วก็
ครับ
ด้านตรงนี้เขาเรียกเสา A
ใช่
นะครับตัวนี้ เรียกเสา B นะครับจะมีน็อตอยู่ตรงนี้เลยครับพี่นุนี่นี่
ครับ
ตรงนี้ด้านล่างนะครับถ้า เนี่ยครับถ้าจะแกะประตูบานนี้ต้องแกะน็อตตัวนี้เลย
โอเคถูกต้อง
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แต่เนี้ยมันเป็นความรู้คือเราต้องรู้รอยอาร์คของรถแต่ละรุ่นก่อน
ครับว่ามันมีมาเท่าไหร่
ถูกต้องคือบางทีถ้าเราเป็นลูกค้าหรือผู้ที่มาซื้อเนี่ยเราไม่รู้ว่ารอยอาร์คของเดิมของศูนย์มันจะเป็นยังไง
ครับ
เราดูง่ายๆคือถ้าเราดึงดึงดึงลูกยางออกนะฮะ
ครับ
แล้วเราเอามือลูบ ดึงลูกยางออกแล้วเราเอามือลูบมันจะต้องเสมอกัน
ครับ ครับลองลองดึงดูได้ไหม
ลองดึงได้ครับ
โอเคอ่ะพี่ดึงดีกว่าน่าจะถนัดกับผม
มีครบมีครบอยู่
นี่
นี่ฮะ รอยอาร์คจะอยู่ครบเลย
ตรงนี้เวลาเขาเรียกกันเขาเรียกเม็ดอาร์คถูกไหมพี่
ถูกต้องครับเม็ดอาร์ค
ครับ มีกี่จุดไม่รู้
มีกี่จุดไม่รู้
อ่าแต่ว่าเวลาลูบจะต้องเรียบเสมอกัน
ใช่ ถูกต้องถ้ารถมีการ ตกแต่งมาด้านข้างหรือว่ามีการเคาะมาด้านข้างรอยพวกนี้มันจะไม่เสมอกันละ
ครับ
เวลารูปมันจะแบบเป็นคลื่น
อืมอันนี้ขอเพิ่มเติมนะพี่ต้องทำความเข้าใจครับบางทีอ่ะรถที่มันผลิตรุ่นแรกๆอ่ะเม็ดอาร์คมันเยอะมากครับพอมันมารุ่นหลังๆอ่ะบางทีเขาเกินแล้วมันมันหายมีบางคนไปซื้อรถบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ทำมาแล้วซึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้อง มันเป็นส่วนหนึ่งในการดูรถ มันไม่ใช่ทั้งหมด
จ้า ครับ
นะครับ เราถึงบอกว่าเราต้องดูองค์ประกอบโดยรวม
ครับ
เพราะว่าถามว่าเม็ดอาร์คเราก็ไม่รู้หรอกว่าศูนย์เขาผลิตกี่กี่เม็ดนึกออกไหมฮะ
จริง
เราไม่รู้หรอกว่าศูนย์เขาผลิตกี่เม็ดแต่ว่าเราต้องดูว่ามันมีการเคาะมีการพ่นสีมาใหม่ไหมตามรอยตะเข็บต่างๆ
ครับ
ครับผม
ได้
ครับพี่นุครับ
โอเคอันนี้ด้านข้างแล้วพอยังหรือว่าเราต้องดูอะไรเพิ่มเติมอีก
ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่ด้านหลังแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูทริคด้านท้ายกันสักเล็กน้อย
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแล้วผมต้องเข้าไปก่อนป่ะ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม
ได้ครับ จะได้เห็นชัดๆหน่อยพี่นุ
โอเคอ่ะแล้วยังไงต่อ
โอเค ด้านท้ายนะครับ มันจะมีรอยอาร์คตรงตรงตัวรถฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ
ปีกนี้กับปีกนี้โอเค
เราดูให้ได้ ใช่เนี่ยฮะ เห็นรอยอาร์คไหม
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับ แล้วก็น็อตตัวเนี้ย นะครับ
จะต้องไม่ไขออกมา
จะต้องไม่ไขใช่
อ่า
ถ้าไขแสดงว่ารถคันนั้นมีอาจจะมีทำสี
ครับ
คือการไขน็อตไม่ใช่ไม่ใช่แปลไม่ได้แปลว่ารถคันนั้น ถูกมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรมานะฮะ
ครับ
คือเวลาช่างบางช่างเนี่ยเขาจะมีสองแบบ คือไขออกมาเพื่อถอดทำสีกับ
ครับ
กับเขาโป๊ะโดยที่ว่าเราไม่เขาไม่ได้ถอดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่เราดูจริงๆคือให้เราดูรอยอาร์คพวกนี้ครับ
อืม
แกะฝากระโปรงแกะฝาท้ายไม่ได้แปลว่ารถคันนั้นมีอุบัติเหตุมาบางทีเขาก็แค่แกะมาพ่นสีข้างนอกเพื่อไม่ให้ละอองสีติดอยู่กับตัวรถ
จริงอ่าโอ้โหนี่แหมผมจะถามเลยเหมือนรู้ใจถูกต้องเลยครับมันเป็นอย่างนั้นจริง
อ่ะ คือถามใช่ถูกต้องผมบอกเลยว่า ต่อให้รถคันนั้นไขฝากระโปรงหน้ามารถคันนั้นไขไขฝากระโปรงท้ายมา มันไม่ได้แปลว่ารถคันนั้นมีอุบัติเหตุนะครับพี่นุ
ครับ
ใช่เพราะว่า
โดนหินกระเด็นฝากระโปรงหน้าถอดซ่อม
ถามว่าถ้าเราเราถอยชนถอยชนเสาบ้านเนี่ย
ครับ
นิดหนึ่งบางทีเขาก็แค่ถอดฝากระโปรงไปพ่นสี สิ่งสำคัญอะไรรู้ไหมครับเราต้อง ดูพวกองค์ประกอบโดยรวม
ครับ
เราต้องดูรอยอาร์คต่างใช่ครับ
ช่องไฟด้วยไหม อ่า โอเคโอ้
วันนี้ก็ได้บอกพี่นุไปเรียบร้อยแล้วพี่นุมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นถามงี้นิดนึงอันนี้คือเก๋งเล็กถูกไหม
ถูกต้องครับ
และแล้วอย่างอื่นอ่ะเช่น รถเก๋งใหญ่ใช่ป่ะหรือพวกรถตู้รถกระบะมันมีวิธีดูยังไงอีกอ่ะ
ครับ ดูพื้นฐานเลยคือถ้ารถกระบะถ้าจะขายรถกระบะให้คนสักคนหนึ่ง
ครับ
เขาต้องมองว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
หนึ่งเครื่องเกียร์คัสซีช่วงล่าง
ไล่ดูพวกนี้ก่อน
ยาง อ่ะ
ยาง
ถามว่าถ้าพี่นุจะซื้อรถกระบะสักคันหนึ่งพี่นุอยากได้อะไรครับ
ผมเหรอ
อยากได้ภายนอกสวยมากเลยไหม เอาไปเข็นเข็นของอ่ะ
ไม่เวลาเวลาเรื่องพวกนี้ผมผมพูดอย่างนี้เลยว่าเวลาซื้อรถมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานเหมือนอย่างผมเองเนี่ยจะโดนคำถามบ่อยมากว่าว่าผมใช้รถยังไง
ใช่ ครับผม
ถ้าผมวิ่งทางไกลผมจะใช้รถอย่างหนึ่งอย่างผมใช้ในเมืองผมจะใช้รถอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ตามวัตถุประสงค์การใช้งานและผมเป็นคนหนึ่งเลยว่าเวลาซื้อรถเนี่ยผมอาจจะคนโบราณเนาะ
ถูกต้อง ครับ
เครื่องดีเกียร์ดีเบรกดีที่สำคัญแอร์ต้องเย็น
แอร์เย็น
<laughs> แค่นั้นเองนอกเหนือ
แอร์เย็น
body ข้างนอกเนี่ยผมไม่ซีเรียส
ใช่
ครับ ยกเว้นรถที่เวลาผมไปซื้อผมไปซื้อรถเก่าๆจริงๆ
ใช่ครับ
ผมจะดู body เป็นหลัก
ใช่
แล้วเพราะเครื่องยนต์พวกนี้มันหาง่าย
บอดี้ศูนย์ ใช่
ใช่เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้
บรรทุกคัสซี
ครับ
เน้นต้องเน้นเลยนะครับถ้าเป็นรถกระบะคัสซีต้องไม่มีการผุ
ครับ
ไม่มีการปะไม่มีการ พ่นทับโค้ดเพื่อบางทีคัสซีมันผุพวกนี้ถ้า
อ่าหลอกใช่ไหม
ใช่
อ่าหมก แล้วแล้วถ้าเกิดเรื่องคัดซีอย่างเงี้ยครับแล้วเรามันจะดูยังไงอ่ะมันมีวิธีดูยังไงพี่พี่ฟิล์ม
ช่างของเราเนี่ยคนที่เขาซื้อรถของเราเนี่ยเขาจะนอนดูด้านใต้เลย
อ่า มุดดูอย่างเงี้ยนะครับต้องมุดดู
มุดดูใช่ครับ
มีจุดมีจุดที่เราต้องดูไหมเช่นอ่าในซุ้มล้อหรือว่าดูคัสซีรวม
ดูคัสซีรวมครับเราต้องดูตั้งแต่คานด้านหน้าจนถึงคานด้านท้ายเพราะบางทีเขาเรียกว่ามันผุแต่หัว
ครับ
ท้ายไม่ผุ บางทีผุท้ายหัวไม่ผุ
อืม
ใช่ครับ เราต้องดูทั้งคานเลยบางคนเนี่ยเขาต้องการเอาไปใช้งานขนขนของนู่นนี่นั่น
ฮะ อ่าอย่างเช่นรถคอก
ใช่ สิ่งที่สำคัญของเขาคือช่วงล่างเครื่องเกียร์ยางใหม่แอร์เย็น
อย่างเช่นพวกกระบะสี่ประตูเนี่ยโดยพื้นฐานเราดูโดยรวมประมาณอย่างนี้เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วถ้าอย่างพวกเครื่องยนต์กับช่วงล่างอ่ะ
เครื่องยนต์กับช่วงล่างเราลองขับครับ
เครื่องยนต์กับช่วงล่างลองขับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางเราเนี่ยซื้อรถบ้านโดยโดยตรงเลย
อืม
ถามว่าการที่เราไปซื้อรถบ้านหนึ่งเราเจอสมมุติพี่นุเป็นเจ้าของรถรถคันนี้นะครับผมก็จะถามว่า
ครับ
เอ๊ะพี่นุรถคันนี้พี่นุซื้อจากไหนมา
อ่า
ซื้อมากี่มือแล้ว
อ่า
นะครับการใช้งานของพี่นุเนี่ยผมก็จะดูแล พี่นุมีรถที่บ้านห้าคัน
ครับ
ถามว่าทำไมคันนี้มันสี่ห้าหมื่นโลมีบ้านมีรถที่บ้านห้าคันก็คือเฉลี่ยกันใช้ถูกไหมครับ
อ่า อ่ามันมันในนี่ได้อ่ามันมันเข้าใจได้
ถามว่าผมก็จะรู้แล้วว่าพี่นุอ่ะที่ทำงานอยู่ที่ไหนระยะการใช้งาน
อืม
เป็นยังไงมันคล้องจองกันไหม
ครับ
ใช่
อืม
คือเราดูสภาพโดยรวมทั้งหมดเราไม่ได้ดูแค่ว่า รถใหม่น้อยปีใหม่แต่เราดูองค์ประกอบตั้งแต่
อืม
ใช้งานยังไง
อืม
เขาเป็นคนดูแลรักษารถไหม
อืมอืม
ใช่ครับ
วันนี้น่าจะได้สัก ระดับหนึ่งเนาะในเรื่องของวิธีการเลือกหาซื้อรถแต่ถ้าใครไม่ชัวร์หรือไม่ชำนาญนะครับ
ใช่
การเข้าเต็นท์ที่เชื่อถือได้หรือหาคนหรือหาช่างไปดูก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับยินดี ยินดีนะฮะบอยรถบ้านเรายินดีที่ว่า คุณจะนำรถไปเช็คที่ศูนย์ก่อนก็ได้
เหรอครับ
ก่อนที่ส่งมอบ
โอเคและถ้าเกิดว่าเขายังไม่ซื้อแต่เขาต้องการข้อมูลถ้าเกิดว่าแบบอยากผ่านมาเงี้ยแล้วก็มาคุยกับพี่ฟิล์มได้ไหม
ได้ ได้ครับ ได้เรายินดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องตั้งแต่ใต้ยันเหนือเลย
โอเค
ยินดีครับ ผ่านไปผ่านมา ซื้อไม่ซื้อเรายินดีบริการทั้งหมดครับ
ได้ครับ
ให้ความรู้
ได้โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณพี่ฟิล์มมากครับ
ได้ครับผมขอบคุณพี่นุมากครับผม
ได้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะเลือกหาซื้อรถหรือต้องการจะขายรถนะครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ